สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Puky Collection and Crochet ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ๊กกี้เองก็ จะมาเริ่มต้นกันใหม่ เอาแบบช้าๆเลยนะคะ อันนี้ก็ถักตามสไตล์ของ แต่ละคนนะคะว่าใคร ถนัดแบบไหนก็ ก็ถักตามที่ตัวเองชอบนะคะ หรือถักตามที่เรา ถนัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายมือขวาหรือแล้วแต่เลยนะคะ อันนี้นี่ปุ๊กกี้ก็จะแบบ มีเคล็ดลับแล้วก็ จะมาสอนวิธีจับด้ายแล้วก็ถักโซ่นะคะ ก็จะสามารถ ทำเป็นชิ้นงานต่างๆได้อีกมากมายหลายแบบ สำหรับในช่องปุ๊กกี้ก็จะ มีการถัก ในหลายๆแบบนะคะ อาจจะเป็นหมวกไหมพรมปุ๊กกี้นะคะ แล้วก็ผ้าคาดผม ที่เราจะมีถักแบบเยอะมากๆเลย ก็คือตอนนี้เราจะ มาเริ่มต้น ช้าๆ เผื่อใครที่กำลังแบบ อยากจะเปลี่ยนใจมาลองหันมาลองถัก ถักไหมพรมง่ายๆดูนะคะ ก็อาจจะ เป็นการอะไรเริ่มสิ่งใหม่ๆดูนะคะ ปุ๊กกี้ก็อยากจะ หนุนใจแล้วก็ ให้กำลังใจนะคะ ใครที่กำลังจะทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็เคล็ดลับง่ายๆสำหรับ การถักนะคะ หนึ่งเราต้องมีอารมณ์ก่อนค่ะ อารมณ์ที่แบบ อยากจะถักนะคะ อารมณ์ที่แบบ อยากจะ สร้างอะไรนะ ความ ความ ภูมิใจในการที่เราจะทำเองนะคะ ไม่ว่าจะถักหมวก ถักผ้าคาดผม ถักเสื้อ ถักกระเป๋านะคะ ก็เป็น สิ่งสำคัญเลยนะคะ เราต้องมีใจรักแล้วก็มี อารมณ์ที่จะทำนะคะ อันนี้ก็มาเริ่มต้น เหมือนเริ่มต้นใหม่นะทุกคน เราก็เริ่มต้นใหม่ได้ เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ มาเริ่มกันเลย เราก็จะ จากการที่เราแค่ถักโซ่ง่ายๆนะคะ เราก็ใช้เทคนิค ง่ายๆ โดยการที่เราจะใช้ ไหม สองสีนะคะ ให้มันดูแบบกิ๊บเก๋เราก็ใช้แบบวิ้งวิ้งอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยวิ้งวิ้งกับ ไหมเส้นใหญ่ๆ ที่ปุ๊กกี้ใช้เส้นใหญ่เพราะว่าอยากจะให้เราเห็นชัดๆ แล้วก็ ถัก ถักเบื้องต้นง่ายๆเลยนะคะ เริ่มจากการ จับได้นะคะ ก็แล้วแต่ แต่ว่าสไตล์ปุ๊กกี้ก็จะเป็นแบบ จับได้จับเข็มนะคะ อันนี้เข็มเราก็จะใช้ใหญ่ๆ เพื่อที่คุณจะได้ มองชัดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกัน ให้เห็นภาพว่า ถักลายนี้สามารถจะใช้เป็น ผ้าคาดผมหรือถักลายเป็นลายหมวกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นกัน ง่ายๆเลย ด้วยการด้วยวิธีการจับ เข็มนะคะ อันนี้ก็ เราก็ใช้ได้สองเส้นนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเพื่อที่จะให้เราเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ ทำชิ้นงานให้มันโดดเด่นขึ้นมานะคะ โดยวิธีง่ายๆ แบบนี้เลยเราก็เบื้องต้นนะคะ การจับได้ก็แล้วแต่นะคะ ปุ๊กกี้ก็จะถนัด อย่างเงี้ยนะคะ ก็พันมาตรงนิ้วชี้ เข้าไปตรงนิ้วก้อยตรงนี้แล้ว แล้วก็นิ้วชี้อย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยเราก็จะ เอาได้ตรงนี้ให้มันยาวๆหน่อย แล้วเราก็ มาเก็บทีหลังนะคะ เราไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสนะคะ การถักก็คือมันอยู่ใน กำมือของเรานะคะ เราไม่ได้มีหลักสูตรที่แบบ ตรง เราสามารถที่จะดัดแปลงได้เลยนะ ก็ง่ายๆนะคะเนี่ย ทำห่วงอย่างนี้นะคะ เป็นวงกลมอย่างเงี้ย เนี่ยวงกลมอย่างเงี้ยนะคะ ง่ายๆเลยนี่ เข็มวิธีการจับเข็มนะคะ เราจะจับแบบ แบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เนี่ย ปุ๊กกี้ก็จะอย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะจับแบบ ดินสอ เหมือนเรา ใช้ดินสอปากกาเนี่ยนะคะ เนี่ย อันนี้คือเหมือนเราจับดินสอแบบนี้นะคะ หรือจะอย่างนี้ก็ได้ คว่ำมือ ก็แล้วแต่นะคะ เนี่ย ก็ประมาณอย่างเงี้ย เหมือนเรา เหมือนเราเอ่อเย็บผ้านะเนี่ย ก็จะประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ พอเป็นวงกลมแบบนี้แล้ว เราก็สอดเข้ามาเห็นไหม สอดเข้ามาอย่างเงี้ย ชัดๆเลยนะคะ นี่ เพื่อ อันนี้นี่คือแบบว่าสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเรียนเลยนะคะ สำหรับคนที่แบบถักโซ่เป็นน่ะ อยากถักโซ่เป็นแล้วคุณจะถักได้หลายๆแบบ ก็เป็นวิธีการ จับ จับเข็มนี่นะคะ เหมือนเรา เหมือนเราสอยได้ แล้วก็วิธีการเหมือนเรา จับเหมือนจับปากกาอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเนี่ย ก็อย่างนี้ก็ได้มีสองแบบ หรือแล้วแต่ว่าคุณจะถนัดอย่างคุณก็จับไปเลยนะคะเนี่ย อย่างนี้ก็ได้เอาแบบนี้ก่อนนะคะ แบบเหมือนจับปากกา เขียนหนังสืออย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องหงายขึ้นมาตรงนี้นะคะ นี่นี่คือเอ็กตร้าสำหรับ Crochet เข็มใหญ่นะครับ เพื่อที่คุณจะได้มองได้อย่างชัดเจนนะคะเนี่ย เอาแล้วนะ เราก็ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยตรงนี้ไว้ยาวๆหน่อย มาเก็บ เก็บทีหลังไม่ต้องซีเรียสนะคะเนี่ย ทบเป็นวงกลมแบบนี้ อันนี้คือแบบเราก็สอดอันนี้หงายขึ้นอย่างนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ลอดห่วง ดึงตรงนี้ค่ะ นี่ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ หงายขึ้นเราก็อย่า อย่าดึงให้มันแน่นๆนะคะ ดึงให้หลวมๆอย่างนี้นะคะ หนึ่งห่วงแล้วก็ สอง ได้โซ่สองแล้วนะคะ สาม นะคะ อันนี้คือแบบนี้ แต่ถ้าใครจะถนัดอย่างนี้ก็อย่างนี้นะคะ เหมือนเย็บผ้า ปุ๊กกี้จะถนัดแบบนี้มากกว่าค่ะ สามแล้วนะคะ สี่ ห้า หก ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ความยาวตามต้องการ ถ้าเราจะถักผ้าคาดผมก็ส่วนมากจะเป็น เอ่อ ถ้าเส้นใหญ่ก็อาจจะเป็น สิบนะคะ อันนี้ก็เท่าไหร่ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เอาสิบแล้วกัน เก้า สิบ อันนี้ก็ได้สิบแล้วนะ จะเป็น ผ้าคาดผมได้อย่างไรแบบง่ายๆเลยนะคะ ถักโซ่อย่างนี้ละ สมมุติว่าเราถักแค่โซ่ได้ เราอยากจะให้มันเป็นผ้าคาดผมเราก็ ทำลายอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ถักลายเบื้องต้นเลยนะคะ อันนี้ สำหรับคนที่ถักโซ่ได้นะคะเนี่ย พออย่างนี้เสร็จแล้ว นะคะ เราก็ จะแทงมาในโซ่ถัดไปตรงนี้นะคะ เนี่ย ก็คืออย่างนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะเนี่ย เราต้องดึง ดึงให้มันมาถึงสุดตรงนี้นะคะ มันจะช่วยให้เราไม่ ไม่ทำให้ชิ้นงานเราตึงนะคะ แล้วก็ มาด้านนี้ แล้วก็รวบทั้งหมดอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเราถักแล้วเราก็ดันให้มันมาตรงนี้นะคะ อย่าอยู่ขอบ เพราะอยู่ตรงนี้มันจะแน่นค่ะ แต่ถ้าเรามาอย่างนี้ทำให้มัน ถักง่ายไม่แน่นนะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ มันก็ถักโซ่ถัดไปนะคะเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็ลอดมา ขึ้นมาก็เป็นสองห่วง เราก็จะรวบเหมือนเดิม อย่างเงี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงโซ่สุดท้ายนะคะเนี่ย คือมันง่ายมากๆเลยนะคะ ลองทำดู ทำให้ชิ้นงานโดดเด่นก็ทำให้มันเป็นสองสีสวยๆอย่างเงี้ย เป็นลายแบบวิ้งวิ้งอย่างเงี้ยนะคะ ง่ายมากๆเราก็ ถักไป อันนี้ก็คือใครถักโซ่ได้ก็จะถักผ้าคาดผมได้นะเนี่ย ก็ถักไปแบบนี้นะคะ ก็ ใช้เวลาว่าง มือใหม่หัดถักก็ได้นะคะ แล้วก็ แล้วก็แล้วแต่เลยนะคะ เราจะถักให้มันเป็นแบบ ลายง่ายๆ อาจจะ ทำเป็นเอ่อ อะไรนะ กระเป๋า กระเป๋าใส่โทรศัพท์ หรือผ้าคาดผม หรือหมวก หรือเสื้อ นะคะ เนี่ย ให้มันใหญ่ๆอย่างนี้เราจะได้มองชัดเจนค่ะเนี่ย กี้ก็จะ มาเริ่มต้นถักโซ่ง่ายๆ ชัดเจน มองชัดๆ แล้วก็สวยงามแบบนี้นะคะ พอถึงอันสุดท้ายแล้วเราก็ ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งโซ่ค่ะ เนี่ย แล้วก็หมุนชิ้นงานมา นี่ ถักโซ่ได้แล้วจะถักอะไรได้อย่างนี้นะคะ ดูนะคะ อันนี้สังเกตมันจะมีสอง สอง สองแฉกนะคะ มันก็แล้วแต่ ถ้าจะเข้า ถ้าจะเข้าด้านนี้นะคะ ก็คือลอดผ่านสอง เส้นตรงนี้มันก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ มันก็จะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ปุ๊กกี้จะให้เราทำแบบเพื่อความยืดหยุ่นนะคะ เราจะแทงตรงนี้เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ มันจะมีตรงนี้สองอัน แล้วก็จะเป็นด้านอย่างนี้ รูตรงนี้ แต่เราจะ แทงด้านข้าง เพราะถ้าแทงด้านข้างมันจะยืดหยุ่นมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ถักไปเรื่อยๆค่ะ แทงด้านข้างตรงนี้นะคะเนี่ย ด้านข้างด้านบนนะคะ ด้านข้างที่ออกไปด้านนู้นนะคะเนี่ย อย่างนี้นะคะทุกคน เนี่ยเราเริ่มต้นใหม่เผื่อใคร มองไม่ชัดเราก็จะเอาแบบ เส้นใหญ่ๆมาให้ ลองถักดูนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลาย ผ้าคาดผมหรือลาย หมวกก็ได้ อันนี้ก็คือ การจับ นะคะเนี่ย ก็จับแบบนี้ถ้าถนัดปุ๊กกี้จะถนัดอย่างนี้มากกว่าค่ะเนี่ย ก็ถักมาเรื่อยๆ จนถึงอันสุดท้ายเนี่ยนะคะ อันสุดท้ายเราก็จะ ไม่ถักข้างเดียวนะคะ อันสุดท้ายเราจะรวบเป็นสอง สอง สองห่วงเข้าไปในนี้นะคะ มันจะได้เป็นแบบ ด้านข้างแบบจะได้สวยๆนะคะ จะได้เป็นแบบหัวใจสวยๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ รวบสองเส้นแบบนี้ นะคะ ก็จะเป็น ลายอย่างนี้ค่ะเนี่ย ยืดหยุ่นมากๆเลย วิงวิงนะ ทำให้มันงงหรือเปล่า แต่มันก็จะแบบ สวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเดิมเราก็ถัก โซ่หนึ่งขึ้นไป ทุกคนมันมี หนูคะ หนูจะมาดึงของแม่ทำไมคะ อย่างนี้นะคะ ก็มี มีเจ้าแมวเหมียวมาช่วยดึงไหมพรมของเรานะทุกคนเนี่ย พอได้อย่างนี้เราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ เราก็สอดไปด้านข้างแบบนี้ ถักไปช้าๆ เนี่ยมันจะได้ความยืดหยุ่นมากๆเลยค่ะเนี่ย จะเป็นผ้าคาดผมแบบนิ่มๆเลยนะเนี่ย แล้วก็ถัก สอดด้านข้างอย่างเดียวเลยนะคะ โอ้ย อาคิราปล่อยค่ะ แมวค่ะ เขาก็จะมากัด ไหมพรมค่ะ ค่ะ แล้วก็ลอดอย่างนี้ ถักไปเรื่อยๆ ช้าๆ แต่ปุ๊กกี้ก็จะเริ่มแบบว่าง่ายๆ เดี๋ยวเราก็จะมีแบบว่า ใหม่ๆเรื่อยๆนะคะ ในคลิปถัดไป อาคิรา เออ มันจะกัดทำไมล่ะลูก เนี่ยนะคะ พอเราถักปุ๊บมันก็จะมีเนี่ย ดูค่ะ จะให้เห็น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นขณะที่เราถัก ก็ ทุกคนดูค่ะ ดู ทางนู้นค่ะ ทางนู้นค่ะ คุณ คุณคะ คุณ คุณจะ จะ จะให้ฉันถักไหมคะ คุณจะเล่นอะไรคะเนี่ย หืม อ่ะ สวัสดีหน่อยสิ สวัสดีหน่อยได้ไหมคะ หืม แม่ถ้าทำไม่เสร็จแล้วหนูจะเล่นได้ยังไงคะลูก หืม จะเล่นได้ยังไงคะ คลิปนี้ก็ถักไปด้วยแล้วก็ ไม่เสร็จง่ายนะคะ มี อันนี้เขาชื่อว่าคุณอาคิราค่ะ เพิ่ง เพิ่งได้มานะคะทุกคนเนี่ย เขาก็นึกว่า วันนี้ก็ไม่ ไม่ได้ถักนะคะ เราก็จะ มันใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เนี่ยค่ะ จะเสร็จไหมคะวันนี้แม่จะถักเสร็จไหมคะ แม่จะถักเสร็จไหมคะวันนี้ วันนี้ พอมาถักแล้วก็นะคะทุกคนมันไม่เสร็จง่ายนะคะเขา เขาอยากจะ คุณ คุณคะ เนี่ยเรามาต่อตรงนี้ให้เสร็จลายนี้นะคะก็จะง่ายๆแบบนี้นะคะ เราก็จะ มาเมื่อกี้ก็จะมาถักตรงนี้เพราะว่าเขา คุณคะคุณ มันเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไงคะเดี๋ยวเราก็มาถักต่อตรงนี้ได้ไหมคะเนี่ย ให้แม่ถักให้เสร็จได้ไหมคะ แล้วก็มาถักต่อตรงนี้นะคะ อุ้ย หนู ดูสิไหมพรมของแม่ นะคะเอาเอาถลาย เดี๋ยวเราก็มาถักให้ให้เสร็จนะก็ถักเหมือนเดิมเลยนะคะที่เมื่อตะกี้นะคะ ก็เอาบรรยากาศ บรรยากาศน่ารักน่ารักของเจ้าแมวเหมียวมาให้ได้รับชมค่ะทุกคน คุณ คุณอาคิระ เขาอายุสามขวบแล้วก็กำลังซนเลยนะคะเนี่ย ตอนท้ายเราก็ถัก สองห่วงไปเลยนะคะก็แบบเนี้ยนะคะทุกคน ก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะ เนี่ยเราก็ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะเนี่ย พอได้แบบนี้แล้ว อย่างนี้นะคะเราก็จะ ถักเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะก็จะถัก จนกว่าจะได้ความยาวที่ต้องการนะก็จะเป็นแบบ สวยๆอย่างนี้นะทุกคน นี่ดูทางนู้นค่ะทางนู้นเนี่ย จะไหวไหมคะคุณ อันนี้เราก็มาเหมือนเดิมนะคะทุกคน มันเหมือนเดิมที่ไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันมีคนมากวนนะคะ เราก็จะมาถักฝั่งนี้ต่อ เอาง่ายๆเลย ถักไปก็ดูเจ้าแมวเหมียวไปด้วยแล้วกันนะคะทุกคนจะได้ไม่ ยังไงคะลูก ยังไงคะ ยังไงคะคุณ ยังไงคะ ทำไมต้องกวนแม่ ลูกชายคนหนึ่งไปนอนแล้วก็ยังเหลือลูกแมวอีกอีกตัวหนึ่งยังไม่นอน ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ เราก็กลับมาที่เดิมนะคะ ก็ ถักเหมือนเดิมนะคะ ด้านซ้ายนะคะ อย่างนี้นะคะ โอ้ย นี่ค่ะ ก็จะได้ลายแบบ อย่างนี้นะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆจนได้ความยาวที่ต้องการนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ยืดหยุ่นมากๆเลย แล้วก็ง่ายด้วย เป็นผ้าคาดผม เป็นหมวกก็ได้นะคะ อย่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวไปหน่อยนะคะ แต่ก็ เป็นบรรยากาศที่ บางทีเราทำงานก็จะต้องมี บางสิ่งบางอย่างมาขัดขวางทำให้งานเราสะดุดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคนเราก็ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ สำหรับใครที่จะ อยากมาลองถักนะคะ ในช่องของเราก็จะ นำเสนอ นะคะ นำเสนอเทคนิคใหม่ๆมาให้ได้ชมเรื่อยๆนะคะ ก็จะพัฒนา ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อใครที่จะมา เอ่อ ลองสัมผัสลองถักดูนะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามา เยี่ยมชมในช่องของเรานะคะ ก็หวังว่าจะมีสาระ ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย